รถชนแล้วมันก็ชนตึ้งห่างตาเรามองลูกเลย
แม่ไม่คิดเลยนะว่าเราจะเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าเราอะมีลูกเล็กเนาะเราจะขับรถค่อนข้างระมัดระวังมาก
ในรถทั้ง3คนลูกอาจจะไม่รอดก็ได้
ตอนนั้นที่ชนเนี่ยเป็นช่วงแบบโพเพลอ่ะเป็นถนน2เลนแล้วเราอยู่ขวาแล้วพอดีว่าเราจะออกซ้ายจังหวะที่เราดูกระจกซ้ายว่าเราออกได้ไหมข้างหน้าเราที่อยู่เลนขวาเบรกจังหวะที่เขาเหยียบเบรกอ่ะเราไปมองทางนี้เราเลยไม่เห็นไฟเบรกเขาพอเราหันกลับมาอีกทีเราใกล้เขามากแล้วแล้วเราเบรกไม่ทันมันก็เลยชนตึ้มเขาให้รวมคันเราด้วยก็เป็น3คันค่ะ
ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุนะคะเราเลี้ยงเองให้นมพักผ่อนน้อยอย่างเงี้ยค่ะวันเกิดเหตุการณ์นะคะก็คือเหมือนเราวูบแบบไม่รู้ตัวเลยวันนั้นก็คือจำได้ว่าเป็นวันลอยกระทงกลับมานิดเดียวก็จะถึงบ้านรถมันปึ้งอย่างเงี้ยรู้สึกเหมือนตัวเราพลิกแล้วอะ
วันนั้นอะรถค่อนข้างเยอะวันนั้นเราอยู่เลนขวาสุดคันหลังเราเนี่ยอยู่ดีๆก็พุ่งมาชนเราวินาทีที่เราโดนชนเนาะความแรงของรถที่ชนกันเนี่ยแรงมากกันชนหลังหลุดไฟข้างล่างแตกสเกิร์ตข้างล่างหลุดล้อข้างหลังนี่แทบจะหลุดออกไปเลยค่ะ
ตอนนั้นเราเองแล้วก็ขับรถระวังเต็มที่นะคือสามีเองก็คาดเข็มขัดพกเองหลับอยู่ในคาร์ซีทตื่นตกใจนิดหน่อยแม่แบบเสียงดังด้วยว่ารถชนเขาก็แค่เหมือนแบบลุกขึ้นมาแบบดูว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาก็หลับต่อมันเหมือนเขาอยู่ในนั้นแล้วเขาปลอดภัยแล้วมันสบายอะ
โชคดีนะที่ให้ซื้อคาร์ซีทก่อนหน้านี้ป๊าป๊าคือแบบก็ถามว่าทำไมถึงจะต้องซื้อราคาแบบสูงแบบนี้มันเทียบไม่ได้เลยกับชีวิตลูกคือคนที่เขามาช่วยเขาก็แบบเป็นไรไหมเป็นไรไหมอย่างเงี้ยเขาก็ตรวจดูเขาบอกคนกลางค่ะตรงเนี้ยช้ำตรงแก้มคนโตนะข้างหน้าคือปากแตกคนเลยไม่เป็นอะไรเลยแล้วออกมาคือไม่มีรอยแผลเลยเนี่ยคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องบังคับให้ลูกนั่งคาร์ซีทแล้วก็คาด belt มาตั้งแต่เด็ก
สิ่งแรกที่เราหลังจากชนปุ๊บเนี่ยหันหลังก่อนไปดูน้องน้องก็คือลืมตาตื่นแต่ไม่ร้องนะคะแต่คนในรถเนี่ยคือแทบจะร้องกันเลยค่ะแม่ก็ลงไปดูน้องโอเคน้องปลอดภัยไม่เป็นอะไรกระแทกนิดหน่อยกระแทกด้านข้างแต่ด้านข้างของคาร์ซีทเนี่ยค่อนข้างที่เขาจะ safe มันนิ่มมากจนที่น้องที่แบบว่าแทบจะไม่รู้สึกอะค่ะตัวคาร์ซีทที่ safe อยู่อะน่าจะลดแรงกระแทกได้เยอะอยู่ค่ะ
แบรนด์นี้ก็คือแบบยอมรับเลยว่าความแข็งแรงที่จะช่วย safety ลูกเราอะได้ดีเลยค่ะขอบคุณทีมงานทุกๆคนด้วยค่ะที่เป็นห่วงแล้วก็มีการประสานงานได้อย่างดีแล้วก็ขอบคุณบริการหลังการขายด้วยนะคะที่ว่าพอเกิดอะไรขึ้นเราคือเคลมให้ทันทีเลยขอบคุณจริงๆค่ะ
เคยมีเพื่อนนะเขาแชร์ให้ฟังว่ามีมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าก็เบรกจึ๊กลูกเขาไม่ได้นั่งคาร์ซีทแต่ยิงกลิ้งกลิ้งกลิ้งแล้วเขาต้องไปสแกนสมองลูกเป็นเรื่องเป็นราว
พอเจอเหตุการณ์นี้คือเนี่ย Baby Hill ซื้อเถอะจริงๆมันคุ้มจริงๆแค่เนี้ยมันแบบว่าเทียบกับชีวิตลูกไม่ได้จริงๆมันคือถูกมากสำหรับชีวิตลูก
คาร์ซีทเนี่ยแบรนด์ Baby Hill เนี่ยน้องปลอดภัยค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่แม่ไม่คาดคิดจริงๆ
ก็ประทับใจในเรื่องของบริการแล้วก็ความจริงใจของเขามากๆแล้วมันก็ทำให้เราเชื่อได้ว่าสินค้าที่เขาเอามาลงเนี่ยเป็นสินค้าที่ดีจริงๆ